คุณแม่บางท่านบอกออกมาสอนใน YouTube ด้วย เจ็บมาก เขาบอกว่าน้องเอเป็นเด็กมีมารยาทมากเลย เวลาไปไหนไหว้คุณครูด้วยไหว้เพื่อนแม่ด้วย เป็นเด็กมีมารยาทมากเลยลูก ไปตัดสินเขาในเชิงบวก การตัดสินทั้งบวกทั้งลบมันจะสร้างบางอย่างให้กับเขา ทั้งลบด้านลบก็ไม่ดี เนี่ยน้องอ่ะยังไหว้เลยทำไมเราไม่ไหว้นี่คือการตัดสินในเชิงลบ แต่ในการตัดสินในเชิงบวกมีอันตรายเหมือนกันตรงที่ว่าเด็กจะมีความคาดหวังของผู้ใหญ่ เป็นเด็กดีนะลูกได้ 3.94.00 นะลูก อย่างเงี้ย แล้วเด็กที่ฆ่าตัวตายจุฬาฆ่าตัวตายเพราะได้ 3.8 รับไม่ได้ เพราะกูไม่เป็นเด็กดีของพ่อแม่ รับไม่ได้ ความคาดหวังที่คุณใส่ให้เขาใส่เสื้อให้เขาว่านี่เสื้อตัวนี้คือเด็กดีเท่านั้นถึงได้ใส่ คุณเป็นลูกของหมอ แม่ก็เป็นหมอ พ่อก็เป็นหมอ ดังนั้นมึงควรจะ 4.00 เพราะเด็กดีเด็กเก่ง ดังนั้นการไปตัดสินเชิงบวกก็มีอันตรายเหมือนกัน อย่างวันนั้นที่นิกกี้ไลฟ์สดแล้วมีคุณพี่ทีเนาะพี่ทีเข้ามาพอดีเรื่องของการที่ว่านิกกี้ขึ้นกระดานว่าอันตรายของการตัดสินลูกเชิงบวก ซึ่งพ่อแม่หลายคนนึกว่าการพูดในเชิงบวกอะย้ำเลยว่าการพูดเชิงบวกกับการตัดสินลูกเชิงบวกคนละเรื่อง การตัดสินเชิงบวกมันมีอันตรายนิดนึงที่คุณแม่บางครั้งไม่รู้ว่าไหล่ของลูกเนี่ยมันมีแต่ความคาดหวัง ดังนั้นมันจะเกิดความเครียด ย้ำว่าการตัดสินลูกเชิงบวกก็ไม่ควรทำนะ พูดได้บ้างนิดหน่อยบางทีเราเฮ้ยน่ารักจังเลย ดีจังเลยอันเนี้ยได้พูดได้นะ ดีจังเลยหม่าม้าชอบอย่างเงี้ย คือแค่หม่าม้าชอบนะ แต่ไม่ได้บอกว่าหนูต้องเป็นเด็กมีมารยาทเท่านั้นหม่าม้าถึงจะชอบไม่เอาแบบนี้ เรามีวัฒนธรรมไทยมาอันสวยงามดีแล้วคงไว้ แต่ถ้าเด็กยังไม่ยกมือไหว้อย่าไปรีบ แค่คุณไม่ยอมรับว่าเขายังไม่ยกมือไหว้ คุณไม่ยอมรับคุณก็ทุกข์อยู่แบบนั้นนะ เพราะคุณไม่ชอบนี่ไงที่นิกกี้เขียนเพราะคุณไม่ชอบแล้วเป็นไงไม่ได้ดั่งใจ เพราะมันไม่ยกมือไหว้ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเหตุคืออะไรวะเหตุคือลูกหรือเรา ลูกไม่ไหว้เราเลยไม่พอใจ ลูกไม่น่ารักเราเลยไม่พอใจ ลูกกรี๊ดเราเลยไม่พอใจ ใจเราหรือเปล่าที่เป็นเหตุ ใครอยากจะสมัครเรียนก็ทักเลยนะทักเลยนะ ใครที่อยากเข้าโรงเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกจิตวิทยาการเลี้ยงลูกนะคะ ไม่ให้มีปมทักเข้าไปได้เลยเนาะ